สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ขอเริ่มที่ COL นะครับรายงานผลการดำเนินงานไตรมาสสามนะครับออกมาที่ เก้าสิบ ล้านบาทนะครับ ลดลง เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเนื่องจากมีผลขาดทุนจากบริษัทร่วม ซี จี โอ นะครับที่ลงทุนในบริษัท Zalora นะครับ ทางฝ่ายปรับประมาณการผลการดำเนินงานปี ห้าเก้า ลงนะครับ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับลดลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากบริษัทมีค่าใช้จ่ายในการบริหารมากกว่าที่คาดนะครับจากการเตรียมบุคลากรเพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจออนไลน์ในอนาคต รวมไปถึงกิจการของ Zalora นะครับที่ยังคงมีผลขาดทุนอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มปี หกสิบ คาดจะยังเห็นผลการดำเนินงานที่เติบโตได้ดีนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยหก ล้านบาท โดยคาดธุรกิจหลักอย่าง Office Mate นะครับและ บี ทู เอส จะยังคงมีผลการดำเนินงานที่เติบโตนะครับจากการขยายสาขา รวมไปถึงการมี Same Store Sales Growth นะครับที่คาดว่าจะเป็นบวกได้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และธุรกิจออนไลน์นะครับซึ่งเป็นธุรกิจความหวังที่จะเห็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดด จะสามารถเติบโตได้อีก สองถึงสาม เท่าในปีหน้านะครับจากการทุ่มลงทุนและพัฒนาในปีที่ผ่านมา บริษัทยังอยู่ระหว่างการจัดเตรียมแผนงานสำหรับปี หกสิบ นะครับซึ่งคาดการขยายสาขาในปี หกสิบ จะน้อยลงจากปี ห้าเก้า นะครับ ในส่วนธุรกิจออนไลน์นะครับคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับคาดอาจจะได้เห็นการรวมตัวของธุรกิจ Zalora และ Central ออนไลน์ โดยบริษัทมีแผนจะทำออนไลน์ Marketplace นะครับที่เป็นรูปเป็นร่างในปี หกสิบ นอกจากนี้บริษัทมีแผนที่จะจัดสร้างคลังสินค้าและวางระบบคลังสินค้าใหม่นะครับสำหรับธุรกิจ Office Mate ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทางฝ่ายมอง COL ยังเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับมีธุรกิจหลักอย่าง Office Mate และ บี ทู เอส ที่แข็งแกร่งนะครับโดยธุรกิจออนไลน์จะเข้ามาเป็นการเติบโตที่สำคัญในอนาคตซึ่งคาดจะมีผลการดำเนินงานที่โดดเด่น ให้เห็นได้ในอีก สองถึงสาม ปีนะครับ ปรับราคาพื้นฐานอยู่เป็นปี หกสิบ นะครับอยู่ที่ สี่สิบสอง บาทแนะนำซื้อนะครับสำหรับ COL ต่อที่ TKS นะครับ ประกาศกำไรไตรมาสสามนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสี่ ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ซึ่งมาจากกำไรการขายสินทรัพย์โดย รายได้ขายและบริการนะครับเติบโต แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตามปริมาณงานและงานโครงการที่ส่งมอบได้มากขึ้น อย่างงานไปรษณีย์บัตรไทยผลฟุตบอลยูโรสแตมป์โมเดิร์นเทรดและงานพิมพ์ข้อสอบ ในปีนี้นะครับจะพลาดงานสแตมป์ร้านสะดวกซื้อนะครับและยังต้องรับงานด้วยมาร์จิ้นที่ลดลง ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นลดลง รายได้อื่นๆนะครับเพิ่มขึ้นมากนะครับเพราะมีกำไรจากการขายอาคารพาณิชย์นะครับ ยี่สิบสองจุดสาม ล้านบาท ส่วนแบ่งกำไรเพิ่มขึ้น สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตามกำไรที่เพิ่มขึ้นของทั้ง Synnex และ ที บี เอส พี จากการเสด็จสู่สวรรคาลัยของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทำให้งานพิมพ์ปฏิทินในช่วงปลายปีมีการเลื่อนออกไปบ้าง แต่ก็มีโครงการจากสปป.ลาวเข้ามาต่อเนื่องนะครับทำให้คาดว่า ไตรมาสสี่รายได้น่าจะเติบโตได้เล็กน้อยนะครับ การออกกระดาษถ่ายเอกสารนะครับพิมพ์งาน วี ทู นะครับยอดขายยังไม่มีนัยยะนะครับเช่นเดียวกับบริษัท TKS Welco นะครับที่ร่วมมือกับ Welco จากญี่ปุ่น ในการทำธุรกิจผลิตลาเบลนะครับยังต้องรอข้อสรุปผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ของไทย ส่วนการเข้าซื้อกิจการ Food Packaging นะครับยังไม่มีความคืบหน้านะครับทางฝ่ายยังคาดรายได้ปี ห้าเก้า อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน แต่ปรับกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยสิบ ล้านนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยสิบ ล้านเป็น สามร้อยยี่สิบ ล้านนะครับโดยได้เพิ่มกำไรจากการขายอาคารพาณิชย์ เข้ามานะครับ ปี หกสิบ คาดจะเห็นการเติบโตของรายได้ที่ดีขึ้นนะครับจากการขยายงานในปี ห้าเก้า ที่ผ่านมา โดยบริษัทร่วมทุนกับเวลโก้คาดว่าจะมีรายได้ดีขึ้น ส่วน วี ทู นะครับคาดว่าจะมีรายได้ที่ราว สามสิบ ล้านบาทต่อปี และหากสามารถเข้าซื้อกิจการ Food Packaging หรือธุรกิจ ไอ ที ได้ ก็น่าจะได้เห็นรายได้ที่ดีกว่าคาดนะครับโดยเฉพาะ Food Packaging ที่ยอดขายสูง งานในต่างประเทศก็น่าจะมีรายได้ดีขึ้นนะครับทั้งจากกัมพูชา และเมียนมานะครับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วม Synnex และ ที บี เอส พี น่าจะยังเห็นทิศทางการที่เติบโต คาดกำไรปี หกสิบ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านนะครับเพิ่มขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ยิง พี อี ที่ สิบสอง เท่านะครับราคาพื้นฐานที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ เป็นหุ้นให้ผลตอบแทนเงินปันผลดีนะครับยังคงแนะนำซื้อนะครับ สำหรับ TKS Market News นะครับ OISHI นะครับแม้ ว่าไตรมาสสุดท้ายของปี หกสิบ กำไรจะออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ เนื่องจากมีการซ่อมบำรุงสายการผลิต หนึ่ง และ สอง ของ ซี เอ เอฟ นะครับ และรายจ่ายค่ากิจกรรมส่งเสริมการขายที่มากกว่าปกติค่าใช้จ่ายที่ลดลงตามฤดูกาล ในน้องปี หกสิบ คาดจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งนะครับโดยกลุ่มเครื่องดื่มคาดจะเติบโตทั้งกลุ่มชาเขียวและสินค้าใหม่ที่ได้รับความนิยมของตลาด รวมถึงการรับจ้างผลิตจากบริษัทในเครือ ส่วนกลุ่มอาหารนะครับอาจจะมีการปรับรูปแบบร้านให้แข่งขันได้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะชาบูชิและโออิชิบุฟเฟ่ ซึ่งเป็นกลุ่มสร้างรายได้หลักของบริษัท ทางฝ่ายคาดยอดขายจะเพิ่มขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year โดยกลุ่มเครื่องดื่มนะครับจะเติบโตมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มอาหารนะครับคงเติบโตได้เล็กน้อย และแนวโน้ม margin จะดีขึ้น year on year เนื่องจากไม่มีปัญหาการซ่อมสายการผลิตจากปีที่ผ่านมานะครับ ปรับกำไรสุทธิเป็น หนึ่งพันแปดสิบสี่ ล้านนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แนะนำทยอยซื้อนะครับราคาพื้นฐานที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท CK นะครับบริษัทมั่นใจรายได้ปีหน้ามีโอกาสเติบโตจากปีนี้นะครับเพราะล่าสุดมี backlog รอรับรู้ปีหน้าอย่างน้อย สามสิบห้าพัน ล้านบาท ที่เหลือมาจากโครงการภาครัฐใหม่จ่อประมูลนะครับ โครงการไซยบุรีนะครับมีความคืบหน้าด้วยดีนะครับล่าสุดมีโอกาสเสร็จเร็วกว่าเป้า ขณะทางบริษัทกำลังเจรจาหาโครงการใหม่ต่อเนื่องในลาวนะครับคาดจะมีขนาดระดับหนึ่งร้อย หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ น่าจะมีข้อสรุปปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า แนวโน้มดีมีโอกาสได้งานใหม่ใหญ่ๆจากลาวเสริมงานในประเทศนะครับคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐานที่ สามสิบห้า บาทนะครับสำหรับ CK สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ